นั่งทำงาน หลายปี ยังไม่ไปไหน เหนื่อยจะตาย เจ้านาย ยังไม่เลี้ยวแล ให้เงินเดือน นิดเดียว เลยต้องยอมแพ้ ก็เจ้านาย ไม่แฟร์ อยู่ก็ท้อใจ
ดับนานละไหมซอยนี้ไฟ
โดนไปปุ๊บ
โอ้จักละลืมละ
วันอาทิตย์ได้มั้ง
เพราะว่าไม่สนใจเลยมันดับก็ไม่สนใจไง
ใครไม่สนใจครับ ว่ามาเลยครับบอกเลยเลย
ไม่หนูนี่แหละเพราะว่าหนูก็
อ๋อหนูไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันดับเห็นมันมืดๆเป็นทีนี้ก็
อันนี้เขาเรียกซอยอะไรชื่อซอยอะไรอ่ะ
ซอยสุทัศน์เด้อ
ซอยสุทัศน์เหรอ หรือว่าซอยข้างไอ้นี่นะเขาเรียกสมาคม
สมาคมนั่นน่ะเขาเขียนอยู่
ซอยข้างสมาคมซอยสุทัศน์นะบ้านเลขที่อะไรอ่ะ
105 135/1
อันนี้ก็ทับ2ใช่ไหมครับ
ใช้ได้ อาทิตย์กว่าๆแล้ว
กี่เดือนนะ
รถเข้าบ้านไหมอ่ะ
ดับ
เดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวมันก็ติด
อ๋อเพราะมันเก่ามันเสื่อมแล้ว
แต่ นั่นแหละ
ครับ
พอเวลามันติดก็ได้ไม่กี่นาทีอ่ะก็ดับไปเลยทีนี้
อ๋องั้นถ้าอย่างนั้นก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุด ถ้าเปลี่ยนเฉพาะหลอดก็เหมือนเดิม โอเคได้
นั่นมันจะติดอยู่นะ
นั่นแหละมันเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดอยู่แล้ว
เดี๋ยวดับเดี๋ยวติดก็มันก็ขามันนั่นแหละก็ชุดตัวมันเสื่อมแล้วชุดไอเนี้ย
แต่ส่วนมากมันจะดับ
ทั้งชุดนะชุดไฟมันเสื่อมแล้ว โอเค เดี๋ยวส่งเรื่องไปให้นะประกิตนะ อย่าไม่ขายลูกชิ้นให้เขาหลามัน
อยู่กับเธอ ก็เหมือนกัน มันก็นานแล้ว แต่ก็ไม่มี วี่แวว ที่เธอจะเห็นใจ ให้ความรัก นิดเดียว ใครจะทนไหว กดเงินเดือน หัวใจ อยู่ไปก็เซ็ง ออกอย่างนี้ต้องลาออก